เล่มนี้เป็นคัมภีร์ ที่ดีที่สุด หากให้แม่โบแนะนำนะคะ เล่มพัฒนาการที่คุณแม่ค่ะ คือควรมีติดบ้านไว้นะคะเนาะหนึ่งเลยเล่มสมุดวัคซีนเล่มสีชมพูเล่มนี้ เป็นอับดุลเอยเป็นกูรูกูใจนะคะเนาะถามอะไรตอบได้ถามอะไรตอบได้นะคะ แล้วก็เปิดมาที่หน้านี้ อันนี้จะเป็นวิธีฝึกกระตุ้นพัฒนาการลูกน้อย ตั้งแต่ทารกแรกเกิด ลูกลืมตาดูโลกดูได้เลย ว่าลูกจะต้องทำอะไรยังไงได้บ้าง และสแกนนะคะ ดูเล่มนี้ได้เลยนะคะ เป็นวิธีการฝึกกระตุ้นพัฒนาการลูก DSPM อ่านะคะ เพราะฉะนั้นใครมีเล่มนี้ เล่มนี้คือกูรูกูใจนะคะเนาะเล่มที่จะบอกว่านำพาชี้ทางคุณแม่ เพราะฉะนั้นนี่ก็อีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำคุณแม่ก็คือว่าอันนี้เลย เป็นเล่ม DSPM เป็นเล่มประเมินพัฒนาการลูก ถ้าลูกๆคนไหนนะคะ คลอดมาน้ำหนักตัวนะคะ เกินกว่า สองพันห้าร้อย กรัม แล้วก็คลอดมาไม่ได้มีสภาวะพร่องออกซิเจนไม่ได้เขียวอะไรใด ๆ เขาจะให้เล่มนี้คุณแม่ไปด้วย วิธีการก็คือว่าง่ายมากๆ คุณแม่แค่เปิดมาว่าลูกของคุณแม่นะคะ อายุเท่าไหร่ แล้วก็ฝึกกระตุ้นพัฒนาการลูกตามนั้นได้เลย เออ อันนี้คือง่ายสุดแบบสับนะคะเนาะ ส่วนถามว่าจะขอจากไหน ถ้าเป็นสถานพยาบาลของรัฐนะคะเนาะ จะมีการแจกสถานพยาบาลของรัฐที่เป็นของกระทรวงสาธารณสุขเนาะ เหมือนจะแจกให้กับคุณแม่ทุกคนที่เป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะเนาะ ก็ติดตามขอรับได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกคนไหนที่คลอดมา อันนี้คือสำหรับน้องเด็กนะคะที่คลอดมาน้ำหนักตัวน้อยกว่า สองพันห้าร้อย กรัม แล้วก็มีสภาวะคือเอ่อเขียวนะคะเนาะ หรือว่า <coughs> พร่องออกซิเจนหลังคลอดก็จะได้เล่มนี้มานะคะ เราก็จะมีวิธีการฝึกกระตุ้นพัฒนาการ เพราะฉะนั้นถามว่าเล่มนะคะพัฒนาการที่คุณแม่ทุกคนควรที่จะมีติดบ้านไว้นะคะ อันนี้คือเล่มที่คุณแม่ทุกคนควรที่จะมีเนาะ